อ๋อ ก็เห็นว่าเหมือนไปที่ไหนเหมือนอยากกินของเซ่นไหว้ครับแต่ว่าเรารู้แล้วว่ากินไม่ได้แล้วก็จะมีคนคอยมาถามเราว่ากินไหมกินไหมเดี๋ยวเอามาให้ผมไปทำอาหารกินที่นู่น
ยอมรับไหมว่าคืนนั้นคุณดื่มสุราด้วย
ดื่มครับดื่มนิดหน่อยครับเพราะวันเกิด
แล้วตอนเสียงที่ไปเตือนเขาน่ะเสียงสูงหรือเสียงต่ำ
เสียงกลางๆครับบอกเสียงเบาๆหน่อยแค่นั้นครับแล้วน้องก็ดึงตัวออก น้องที่ไปเข้าห้องน้ำด้วยกันครับ
คิดคิดไหมว่าแค่เหตุผลของการไปเตือนแค่นั้นเป็นเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้คุณเป็น
เพราะผมคิดว่ามันน่าจะจบกันในร้านแล้วครับที่เขาว่าบอก ผมว่าขอโทษครับผมไม่คิดว่าจะโดนกระทืบนอกร้านอีกครับ ถ้าเขาล็อกคอเขาพูดอะไรแต่ผมจับใจความไม่ได้ครับ เพราะเสียงเพลงมันดังแล้วสักครู่นึงเขาก็ตบหน้าผมทีนึงครับแล้วหลังจากนั้นเกิดเป็นชุลมุนเลยครับ แล้วด่าขึ้นมาห้ามครับ
ส่วนพี่ชายคุณพกปืนไปเพื่ออะไร
เพราะผมอยู่บ่อปลามันไม่มีที่เก็บครับมันเป็นเพิงเล็กๆครับมันเก็บเก็บไว้ตรงไหนไม่ได้ครับกลัวโดนขโมยอะครับ เพราะเป็นปืนถูกตัวด้วย
ว่าพี่ชายโดนข้อหาพกปืนไปยิงปืนในงานเกิดเหตุด้วย
อ่าใช่ครับโดนข้อหาก็โดนโดนวันนั้นเลยครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่แน่ใจครับเพราะตอนนั้นผมอยู่ในโรงพยาบาลแล้วครับ
แล้ววันนี้คุณเอากล้วยมาทำไม
เขาบอกว่าผมแจกกล้วย
แจกกล้วย
ครับ
ใครแจกกล้วย
คู่กรณีบอกว่าผมแจกกล้วยให้เขา
แจกกล้วยให้เขาแล้วคุณเอากล้วยมาทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ให้ให้เลยครับพอพูดแค่นี้เสร็จน้องก็ดึงออก
เอาแล้ววันนี้คุณเอากล้วยมาทำไม
อ่าเขาบอกผมให้กล้วยผมไปเอากล้วยมา
อ๋อ แล้วในส่วนของพี่ชายอ่ะพี่ชายครับ เอาปืนมาจากไหนอ่ะ
ธุรกิจที่บ่อปลาที่นครปฐมครับมันจะเป็นที่ยี่สิบไร่ผมก็เลยบอกว่าพ่องั้นเดี๋ยวไปขอปืนไว้เฝ้าบ่อปลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าโอนให้ตามกฎหมายเลยถูกต้องครับ แล้วปืนที่ติดตัวไปครับเวลาออกไปข้างนอกคือที่ต้องเอาไปด้วยแล้วก็เก็บไว้ในรถนะครับคือไม่ได้เอาติดตัวคือเก็บไว้ในรถเพราะว่าต้องล็อกรถครับเพราะในบ้านมันเป็นแบบบ่อปลาเป็นเพิงสังกะสีครับก่อเป็นสังกะสีขึ้นมาเฉยๆเป็นแค่แบบมีห้องเก็บของห้องหนึ่งก็คือเป็นเพิงสังกะสีแล้วก็เป็น เพิงพักเราครับ ก็จะเป็นสังกะสีคือไม่ได้มีรั้วรอบขอบชิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
คุณมีใบพกหรือเปล่าล่ะเขา
มี ใบพกไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ อันนี้ยอมรับผิดครับครับ
ยอมรับตรงนี้ เออแต่
เพราะว่าเรากลัวมัน
นอกเหนือจากเอาไปสถานที่บันเทิงแล้วที่อื่นคุณเอาไปด้วยไหมปืนเนี่ย
ไม่ครับ ส่วนใหญ่ก็คือเวลาลงไปเนี่ยเราล็อกรถไว้ครับ เหมือนรถจะเป็นที่เก็บปืนของเราอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าที่บ้านเราเก็บไม่ได้
แต่ก็เอาติดตัวไปตลอดใน
ไม่ได้เอาลงครับ อย่างอย่างวันที่เกิดเหตุก็คือไม่ได้เอาลงจากรถ เพราะว่าผมพอลงไปพอเห็นน้องสลบสลบอยู่ที่พื้นปุ๊บในคลิปเสียงจะมีครับ ผมก็คือเข้ามาเอาปืน เอาปืนที่รถ อ่าปืนที่รถแล้วผมก็ลงไปตะโกนห้ามว่าเฮ้ยพอแล้วพอแล้วเอออย่าอย่าทำกันอะไรอย่างเงี้ยในคลิปจะมีก่อนที่ผมจะยิง ก็คือว่าห้ามแล้วมันยังไม่มีใครหยุด ผมก็กลัวน้องผมว่าจะเป็นอะไรไป
แต่ปืนกระบอกเนี้ยมันจะติดรถคันที่คุณขับไปด้วยตลอดถูกไหม
ก็ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ออกไปไหนครับ เพราะว่าอยู่บ่อปลา
แต่ แต่ก็เวลารถออกไปก็ปืนก็ไปด้วยอ่ะ
ใช่ครับแต่ไม่ไม่ทุกครั้งครับถ้าพ่อถ้าพ่ออยู่ที่บ่อผมก็จะเอาไว้กับพ่อครับ